นี่ของยี่ห้ออะไร
ไม่รู้อ่ะ
นี่ดรต้มซุปอะไรครับ
ขนอขนอ
ต้มซุปอะไรครับเนี่ย ซุปกระดูก
เออ
เนี่ย
ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บ
รากผักชี
ตัวช่วยและผักชี
นี่อะไร
พริกไทย นะ
เขาเรียกต้มอะไร
กระเทียม
ต้มโค้ง
ยังไม่ได้แกะครับ
อันเนาะ
ไม่ใช่เรื่องของหมอ
น้ำเดือดใส่กระดูกหมู
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
อืม
ครับผมวันนี้ก็เตรียมงานครับ100 วันเตี่ย กับข้าว2-3 อย่าง งานช่วยครับ แม่ก็เตรียมผมชั้น นี่ทำเองหมดเลยครับ
เกือบจานเกือบจะ
นี
แต่จะกินมา
ไหม
่
เอาเองเลยของฉันน่ะ
ผมชั้น
จานเกือบจะไหม
นี่ผมชั้น
นู่นของแกไอ้เบี้ยน้ำยาปลานิล
น้ำยาน้ำยา
นี่ ที่ใส่กระดาษทิชชู่เลย
เออ
น้ำยาใครนะ น้ำยาแม่อะไรวะ
น้ำยา แม่กิมลี
ถ้ามีกิมลีเพชรบุรีรวยแต่ห้า
ไม่มี มีเหรอ เพชรบุรีมีแต่กิ
มี
เมนี่
มไล
ขนมอะไรหม้อแกงแม่กิมหลีไง
เจอตัวนี้หนมชั้นไม่กันเลย
แม่กิมไหลแม่กิมฮวย
ตอนนี้นมชั้นแม่กิมลีน้ำยาแม่กิมลี
แม่กิมเฮง
ห้ามคนใช่ไหมครับด็อกเตอร์
ห้ามไอ้นี่
ห้ามคนก่อนเอาเดือดเอง
คนได้เป็นไร
ได้ไหมกับข้าวอ่ะ
น้ำพริกเผาปลาหมอปิ้งจีนน้ำยา ต้มแซ่บกระดูกหมู จบ
พอป่ะ อันนี้ต้มกี่นาทีครับเนี่ย
ตัดเอา
5 วัน
1 ชั่วโมงแล้วพรุ่งนี้ครึ่งชั่วโมง
1 ชั่วโมง แล้วพรุ่งนี้อะไรนะพรุ่งนี้เที่ยวครึ่งชั่วโมง
นะ
อันนี้
หอมมาก
สุดยอดเลยเนี่ยของยายกิมลีเนี่ย
หอมมาก
น้ำยาบอกเลยเอกลักษณ์มากของยายกิมลี กินลงแล้วครับชั้นแรก
อ้าวนมชั้นนมชั้น
หนึ่งชั้นหนึ่งชั้น
นมชาติไม่ใช่นมไข่นะคะ
ทำเองครับทำเองทุกอย่างงานนี้
ต้มแซ่บด็อกเตอร์นะคะ
เอา
ปลาตาตะช่าง
น้ำปลาตาตาช่าง น้ำยาแม่กิมลี
อันนี้บริโภคที่บ้านมานานนับ30 ปีแล้วครับ
ไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นเลย ง่วนเชียง
ซอสฝาเขียวครับแต่บางคนใช้
เขาเรียกต้มอะไร ต้มโค้งป่ะ
บางคนเขาใช้
ต้มโค้งป่ะ
ภูเขาทองแต่ที่บ้านใช้ง่วนเชียง
ต้มโค้งไหมเขาเรียกต้มโค้งไหม
พริก
เติมพลังเลยครับ
เออ
อะไรย่าง
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ
น้ำปลา เดี๋ยวก็น้ำปลามะนาวพริก
กลับบ้านหมด
ชั้นที่2ครับผมหลังจากลงชั้นแรกไปแล้ว นี่ ทำไมอันนี้ถาดนี้มันจะไม่สวยถาดนี้มันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย หัวกะทิ
แหมเด็ก เด็กติดเทรนเหมือนกันเนี่ย
อืม ฉันตัวกะทิ
น้ำยาแม่กิมไล
กิมลี
กิมลี
ยาเปลี่ยนชื่อ
โอ้โหครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆครับ ยายกิมลียังไม่ยอมครับผม ยังทำของ ให้เตี่ยเรื่อยๆถึงทำแจกก็แล้ว ใจมันได้อะเอาง่ายๆ หนมถ้วยฟูครับ
หนมสาลี่
<laughs> ครับผมนี่ก็ 4 ทุ่มกว่าๆเรียกก็ทำหนมถ้วยฟูใช่ไหม
หนมสาลี่
อ๋อหนมสาลี่ หนมสาลี่ในนิยามใหม่ของแม่ มันก็แบบหนึบๆมันอาจจะไม่เหมือนของตลาดที่ขายทั่วไป มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันอาจจะอร่อยในแบบ ของเราก็ได้เฮ้
เพราะว่าไม่อร่อยไม่ต้องกิน
รีวิวก่อน สะสมสาลี่ปกติมันจะ แห้งๆร่วนๆอันนี้มันจะมีความหนึบ มันจะเหนียว เหนียว ครับเหนียว มีความเหนียวในตัว หอมหอม เป็นแบบฉบับของ เจ๊กิมลี ก็โอเคนะ สาลี่การทำดีครับมันต้องแพ็คทำไมแพ็คอย่างกินนี้บอกว่ามันจะแข็ง อาศัยถุง นี่มา ดูนะ สี่ทุ่มครึ่งฮะสี่ทุ่มครึ่ง สู้ไป นี่จะเป็นนมชั้นครับที่ได้มา เป็นชั้นแต่เขาจะไม่แสดงสีสันสวยงามมากมายแต่รับรองว่าหนึบมาก นี่ก็ได้มา4 ถาดนะครับ อันนี้ก็ สาลี่สีชมพู เนาะ อันนี้ก็สาลี่สีเหลืองพร้อมแพ็คถุงสีชมพูสีเหลืองเราจะแพ็คถุงหมดเลยนะครับ มาเก็บไว้ เพราะว่ามันแข็ง